สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับ Master Max นะครับในกิจกรรม Coding ออนไลน์นะครับ ซึ่งในรายวิชานี้เนาะลูกนะ วันนี้ Master Max จะพาเด็กๆไปพบกับการเขียนโค้ดอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช้ สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร หรือว่าเครื่องหมายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไป แต่จะใช้เป็นลักษณะของบล็อกที่เขียนโค้ดแบบคำสั่งแบบต่อเนื่องกันลงมานะครับ ในเว็บไซต์ที่จะพาไปวันนี้คือเว็บไซต์ code.org ถ้านักเรียนจำได้นะลูก ในตอนป.2 ครูเคยพาเธอไปพบกับ Coding Thailand ซึ่ง Coding Thailand เนี่ยได้นำเนื้อหาจาก หลักสูตรของ code.org ไปปรับใช้ แต่ว่าตอนนี้ใน Coding Thailand ของเรานะครับ เขากำลังปรับปรุงเว็บไซต์เราจะเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น Master Max จะพาเด็กๆมาพบกับเว็บต้นฉบับก็คือ code.org เลย สำหรับใครที่เข้ามาใน code.org ครั้งแรกนะลูก มันหน้าตาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะลูก ซึ่ง จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสัดเป็นส่วนได้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนอยู่ที่บ้านสำหรับเนื้อหาสำหรับนักเรียนนักการศึกษา หรือว่ากิจกรรมการเขียนโปรเจกต์ต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างต่างๆ นี้นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นเนื้อหาของคุณครูสำหรับของนักเรียนนะครับ Master Max จะให้เด็กๆไปที่ในส่วนของเนื้อหาของ student หรือว่านักเรียนที่เป็นรูปผึ้งตัวน้อยตัวนี้นะครับพอเราเข้าไปกันเลยพร้อมกันเลยลูก โอเคสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ส่วนใหญ่ความจริงแล้วจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ตอนนี้ Master Max ตั้งให้เป็นภาษาไทยเพื่อง่ายต่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับทีนี้เด็กๆดูสังเกตที่มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ มันจะมีคำว่า create หรือว่าสร้างกับเข้าสู่ระบบ ในส่วนตรงนี้ Master Max จะบอกเด็กๆว่า ถ้าเราเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ เว็บไซต์ต่างๆ ที่มีการล็อกอินหรือว่าเข้าสู่ระบบแบบนี้นะลูก เว็บไซต์เหล่านั้นจะเก็บข้อมูลของเราไว้ในฐานข้อมูลของเว็บไซต์ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถกลับมาใช้งานหรือว่ากลับมาทำงานต่อจากเดิมได้นั่นเอง code.org ก็เหมือนกันมีระบบการลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบเพื่อที่ว่าจะเก็บข้อมูลของนักเรียนแต่ละคนไว้ในฐานข้อมูล เพื่อที่ว่าเราสามารถกลับมาทำภารกิจต่างๆได้ แต่ว่า สำหรับวันนี้นะครับ เราจะเข้าสู่ระบบหรือว่าจะเข้าไปทำงานทำภารกิจเนี่ยโดยที่ไม่ต้องล็อกอิน แตกต่างกันอย่างไรระหว่างการล็อกอินเป็นสมาชิกกับการเข้าเยี่ยมชมโดยที่ไม่ล็อกอินต่างกันนะครับ การที่เราเข้าโดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่าเข้าโดยไม่ล็อกอิน เราจะเข้าเยี่ยมชมในสถานะของผู้เยี่ยมชมเท่านั้น ถามว่าทำงานได้ไหมทำภารกิจได้ไหมทำได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนปิดเว็บไซต์ หรือว่า เปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ เราจะกลับมาที่จุดเดิมไม่ได้แล้ว เราจะต้องกลับไปเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง ระบบจะลบข้อมูลที่เราเคยทำไว้ทิ้งทันที เพราะไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ในส่วนไหนของบัญชีใดนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าเยี่ยมชมในสถานะของผู้เยี่ยมชม เราจะทำครั้งเดียวจนจบและไม่กลับมา ถ้ากลับมามันจะเริ่มต้นอีกครั้งแรกใหม่และเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักสูตรที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ คือหลักสูตรอายุ 10-18 ปีนะครับสำหรับเด็กๆ ถามว่าอายุ 4 ขวบทำได้ไหมทำได้สำหรับเด็กๆในวัยนี้นะครับ แต่มันจะเป็นลักษณะของการเขียนโค้ดในรูปแบบ unplug ที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช้ อุปกรณ์ช่วยนะครับ แต่ว่าเราจะไปที่หลักสูตร 10-18 ปี เพราะว่าเราจะใช้การเขียนโค้ดด้วยกันเข้าไปพร้อมกันเลย ในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เด็กๆลองดูเนื้อหาเมื่อเราเข้ามาเราสำรวจเว็บไซต์ดูไปเรื่อยๆ เด็กๆจะพบว่ามีทั้งหมดอยู่ 20 บทเรียน 20 บทเรียน แต่ละบทเรียนจะมีบทเรียนย่อยๆ ซ่อนอยู่อีกประมาณ บางอันมี 10 บางอันมี 11 บางอันมี 20 บางอันมี 15 บางอันมี 5 6 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับบทเรียนที่ 1 เด็กๆจะเห็นคำว่ากิจกรรมถอดปลั๊กใช่ไหมครับ แนะนำวิทยาการคอมพิวเตอร์ตรงนี้ อันนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของวิดีโอ วิดีโอนี้เด็กๆเคยดูแล้วตอนที่มาสเตอร์แม็กให้ดูตอนป.2 เราสามารถข้ามหรือว่า เปลี่ยนภารกิจได้เลย
What do you want to be when you grow up, Olivia?
นะครับ เราจะข้ามได้อย่างไร เราสามารถข้ามเลย กดปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วไปต่อด่านต่อไปได้ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันมันก็จะมาวิดีโอแนะนำเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นบทเรียนใหม่ มันจะมีวิดีโอแนะนำซึ่งถ้าเราเข้าใจหรือว่า พอเรียนรู้ลักษณะของเนื้อหาแล้วเราสามารถกดข้ามได้เหมือนกันนะครับมาดูภารกิจแรก ภารกิจแรกก็จะมีเมนูแนะนำต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมนูคำแนะนำเมนูพื้นที่ของ Workspace หรือว่าพื้นที่การทำงานเด็กๆครับ พื้นที่การทำงานตรงนี้นะลูกตั้งแต่ กรอบสี่เหลี่ยมที่มาสเตอร์แม็กพยายามลากให้เด็กๆดูตรงนี้อันนี้เราเรียกว่าพื้นที่การทำงานหรือว่า Workspace เป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ของหน้าจอ เพราะการเขียนโค้ดในลักษณะของ code.org จะให้ความสำคัญกับการเขียนโค้ดมากกว่าการแสดงผล การแสดงผลคืออะไร เด็กๆสังเกตดูหน้าจอที่เป็นพื้นที่ Angry Bird สี เป็นกล่องไม้เป็นสนามตรงนี้ ปกติการเขียนโค้ดพวกนี้ ถ้าเราทำในเว็บไซต์ต่างๆ สนามตรงนี้จะเต็มหน้าจอแล้วเราก็เขียนโค้ดเป็นลูกศรชี้ไปชี้มาใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่แล้ว การเขียนโค้ดตรงนี้ให้ความสำคัญกับชุดคำสั่งโปรแกรมต่างๆ ตรงนี้มากกว่า จอแสดงผลตรงนี้เราแค่ใช้ในการตรวจสอบผลลัพธ์ว่าเราเขียนโค้ดได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ วันนี้มีบทเรียนบทที่ 2 ตรงนี้มีทั้งหมด 20 บทเรียน 20 ด่าน แต่ว่า Master Max จะพาเด็กๆไปแค่ 10 ด่านแรกเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปทำภารกิจต่อเองนะครับ ว่าจะต้องทำจนถึงด่านไหน สังเกตดูพื้นที่ Workspace นักเรียนสังเกตดูชุดคำสั่งต่างๆ จะไม่เป็นลูกศรแบบคราวที่แล้วที่เป็นชี้ตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมาต่อกัน แต่จะเป็นชุดคำสั่งที่เป็นบล็อกที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ในลักษณะของจิ๊กซอว์ ว่ามันจะเชื่อมต่อกันยังไง ถ้านักเรียนเขียนโค้ดแล้วไม่เชื่อมต่อกันลักษณะแบบนี้ หรือว่าโค้ดขาดจากกันเพียงเล็กน้อย คำสั่งจะทำงานเพียงแค่ชุดคำสั่งที่เชื่อมต่อกันจนถึงสุดท้าย แต่อีกอันหนึ่งจะไม่ทำงาน หรือถ้าขาดจากกันแบบนี้เลย โปรแกรมก็จะไม่ทำงานนะครับ ในที่นี้เราต้องการที่จะทำให้ Angry Bird นกสีแดงวิ่งไปหาหมู เราก็จะใช้ชุดคำสั่งไปข้างหน้าจำนวน 2 บล็อก หรือว่า 2 คำสั่ง เพราะว่ามันห่างกัน 2 บล็อก แล้วเราตรวจสอบผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ 1 2 เราก็สามารถไปด่านต่อไปได้เลยนะครับสำหรับด่านต่อไปเหมือนกัน อันนี้เป็นการเดินตรงไปข้างหน้าเหมือนกัน ถ้าเป็นปกติเราอาจจะใช้ลูกศรใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้โปรแกรมเขียนให้เราแล้วว่าไปข้างหน้า 1 ครั้ง อันนี้โปรแกรมทำให้เรา 1 อัน เราต้องเพิ่มไปอีกกี่บล็อก 2 บล็อกนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปข้างหน้าอีก 2 ครั้ง เพื่อไปหาหมูสีเขียวนั่นเอง ต่อไปครับ ในด่านที่ 3 เริ่มมี เด็กๆลองดูคำแนะนำนะครับ บอกว่าแกะรอยเส้นทางให้ดี และพาไปหาเจ้าหมูซื่อบื้อตัวนั้น อยู่ห่างๆระเบิดไว้ แสดงว่าวัตถุรอบข้างมีผลกับเราจริงหรือไม่ มาสเตอร์แม็กต้องการที่จะทดสอบว่าระเบิดมีผลกับหมูจริงหรือไม่ หรือว่า Angry Bird จริงหรือไม่ มาสเตอร์แม็กจะยังไม่ทำตามชุดคำสั่ง แต่มาสเตอร์แม็กจะลองไปทดสอบดูก่อนว่า ระเบิดทำงานอย่างไรนะครับมาสเตอร์แม็กจะหันหน้าเข้าหาระเบิดก่อน ตอนนี้มาสเตอร์แม็กหันหน้าไปคนละทิศกับระเบิด เพราะฉะนั้นมาสเตอร์แม็กจะหันขวาเพื่อหันหน้าเข้าหาระเบิด และจะตรงไปหาระเบิดทันที ลองทดสอบดูซิว่าเกิดอะไร ระเบิด นกหายไปเลยนะครับ แล้วก็ วัตถุรอบข้างแตกร้าวไปหมดเลย แสดงว่าวัตถุระเบิดมีผลกับการเขียนโค้ดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันใหม่ว่าโค้ดตรงนี้ในเมื่อใช้ไม่ได้ เราต้องมาที่ตั้งค่าใหม่เพราะว่านกเราหายไปแล้ว ถ้าไม่ตั้งค่าใหม่นกเราจะไม่กลับมานะครับ ทีนี้นกเรากลับมาแล้วเราจะทำยังไง เราต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง แล้วจึงเลี้ยวขวาเพื่อที่จะหันหน้าเข้าหาหมู และเดินตรงไปหาหมูอีก 1 ครั้ง นั่นเอง ครับต่อมาครับต่อมา ในด่านต่อมา ด่านที่ 4 ตรงนี้นะครับ เราจะหันไป เดินตรงไปข้างหน้า 1 ครั้ง และต้องการหันซ้ายเพื่อที่จะไปหา เลี้ยวไปขึ้นข้างบนนะครับ แล้วเราก็จึงจะเดินไปข้างหน้า แล้วเราก็จะเลี้ยวขวา 1 ครั้ง เพื่อตรงไปหาหมู ทดสอบว่ามีจริงหรือไม่ เด็กๆหลายคนนะครับชอบที่จะหันซ้ายหรือหันขวากลับไปกลับทิศผิด เพราะฉะนั้นทิศทางเมื่อผิดปุ๊บเด็กๆต้องระวังนะครับ มันมีระเบิดอยู่ เดี๋ยวเราจะหายไปแบบนกตัวเมื่อกี้นะครับตรงนี้เดินตรงเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าเดินตรงจะเข้าหาระเบิดทันที เด็กๆต้องหันไปในทิศทาง อีกทิศทางหนึ่งก็คือหันขวาเพื่อที่จะก้าวลงมาข้างล่าง และจึงหัน ซ้ายเพื่อที่จะตรงไปข้างหน้าอีก 1 2 และ 3 แล้วจึงหันซ้ายกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อจะเข้าไปหาหมูตัวสีเขียวแล้วเราทดสอบคำสั่งว่าเป็นจริงหรือไม่ 1 เลี้ยว ไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันซ้ายขึ้นข้างบน เด็กๆสังเกตดูให้ดี ขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาได้สำเร็จ คุณเพิ่งเขียนรหัส 8 บรรทัด เด็กๆครับ ตรงนี้เขามีสัญลักษณ์ตัวใหม่ขึ้นมา และมีคำสั่งบอกว่าให้เราไปถึงหมู่บ้านโดยใช้เพียง 2 บล็อก เห็นไหมครับ คำแนะนำตรงนี้จะสร้างเงื่อนไขให้กับเราด้วย เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขคือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆ เหล่านั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเราจะไม่ผ่านภารกิจ ถึงแม้ว่าการเขียนโค้ดของเราจะบรรลุเป้าหมายเหมือนกัน แต่ไม่ผ่านภารกิจเพราะเงื่อนไขกำหนดไว้อีกอย่างหนึ่งนั่นเอง เด็กๆครับ ก่อนที่เราจะไปหาภารกิจตรงนี้ เด็กๆสังเกตดูให้ดี เมื่อกี้เรามีชุดคำสั่งแค่ 3 ตัวคือไปข้างหน้าและหันซ้ายหันขวาใช่ไหมครับ ตอนนี้มีคำสั่งสีชมพูเข้มขึ้นมา 1 บล็อก ซึ่งเป็นลักษณะคำสั่งที่เราเรียกว่า คำสั่งทำซ้ำหรือว่าคำสั่ง repeat นั่นเองคำสั่งตัวนี้คำสั่งทำซ้ำตรงนี้ หรือว่าrepeat ตรงนี้ จะให้เราทำซ้ำในภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติว่า Master Max นำคำสั่งไปข้างหน้า ยัดใส่เข้าไปข้างในในบล็อกคำสั่งนี้ มันจะหมายถึงให้นกเดินไปข้างหน้า 5 ครั้งตามตัวเลขที่เรากำหนดไว้ ตัวเลขตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราจะใช้กี่บล็อกกี่คำสั่งนะครับ เราอาจจะใช้ 3 หรือว่าใช้ 4 ใช้ 5 ก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้เราต้องการใช้ถึง 5 ครั้ง แล้วเราก็นำคำสั่งมาต่อกับ จุดเริ่มต้นมาดูผลลัพธ์กัน 1 2 3 4 5 การเขียนโค้ดที่ดีใช่ไหมเคยบอกเด็กๆแล้วว่าการเขียนโค้ดที่ดีเราจะต้องเขียนโดยการใช้บล็อกคำสั่งให้น้อยที่สุดสั้นที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ถามว่าการเขียนโค้ดโดยใช้ชุดคำสั่งที่หลายตัวหรือบล็อกคำสั่งหลายตัว ผิดไหมหรือว่ามันมีเงื่อนไขอะไรมาเกี่ยวข้องมันไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันจะกินพื้นที่ถ้าสมมุติว่าเราเขียนคำสั่งยาวมากเลย ยาวจนทะลุ ข้างล่างแบบนี้ จนถึงหน้าถัดไปข้างล่างแบบนี้ลูกมันยาวเกินไปยาวเกินไปจนบางครั้งเนี่ยเรากลับมาตรวจสอบเราไม่รู้ว่าตรงไหนคือจุดผิดจุดถูกได้มันจะยากลำบากต่อการเขียนโค้ดนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเขียนโปรแกรมจึงใช้บล็อกคำสั่งพยายามเขียนใช้บล็อกคำสั่งต่างๆที่ทำในการย่อเขียนโค้ดขึ้นมานั่นเองนะครับบล็อกตรงนี้จะไปหาหมู เด็กๆต้องหันซ้ายกี่ครั้งครับ ไอ้หันขวาลูกหันขวาเพื่อที่จะหันกลับมาข้างล่างแล้วทำซ้ำกี่ครั้งทำซ้ำอะไรทำซ้ำการเดินไปข้างหน้านั่นเองทำซ้ำถึง1 5 ครั้งนะครับ ทดสอบคำตอบ หันขวา 1 2 3 4 และ 5 ต่อมาครับต่อมา เด็กๆครับพอเรามาถึงด่านที่8เห็นไหมครับชุดคำสั่งทำซ้ำมีมารอให้เราแล้วแต่เด็กๆเห็นไหมปกติมันจะมีคำสั่งไปข้างหน้าแบบนี้รอเราอยู่แล้วแต่พอถึงบทที่8ปุ๊บ โปรแกรมให้เราเขียนเองไม่ใบ้ให้แล้วไม่บอกอะไรเราแล้วนะครับเมื่อกี้เขายังใบ้ให้เราอยู่ว่าเราตรงไปก่อนนะอะไรแบบนี้แต่ตรงนี้โปรแกรมเริ่มสอนเราแล้วว่าเราจะต้องคิดเองหาทางเองว่าจะไปทางไหน ตรงนี้เราต้องทำยังไงลูก เดินไปข้างหน้า5ครั้งใช่ไหมปกติเราจะเขียนบางคนเขียนแบบนี้ถามว่าผิดไหมไปข้างหน้า5ครั้งแบบนี้ไม่ผิด แต่มันยาว ไปข้างหน้า5ครั้งแบบนี้ได้ไหม ได้สั้นด้วยดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตด้วยดีโจทย์เขาบอกว่าอะไร ช่วยฉันไล่หมูออกไปโดยใช้โค้ดให้น้อยที่สุดเห็นไหมครับใช้บล็อกโค้ดให้น้อยที่สุดลองใช้ทำซ้ำหรือว่า repeat ก็คือบล็อกสีชมพูเอง ให้มากกว่า1ครั้ง เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือเขาให้เราใช้ตัวสีชมพูเนี่ยบล็อกคำสั่งทำซ้ำหรือว่า repeat เนี่ยลูก มากกว่า1อันเพราะฉะนั้นดึงเข้าไปมันจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ดึงเข้ามาก่อนเพราะเราต้องใช้มันแน่นอน ในเมื่อเราตรงไปข้างหน้าครั้งแสดงว่าเราต้องหันเรามาถึงตรงนี้และตรงมุมตรงจุดมุมที่จะเลี้ยวและเราจะต้องหันซ้ายหรือขวา หันซ้ายนะครับขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ทำซ้ำอีก5ครั้งโดยการเดินไปข้างหน้านั่นเองนะครับ เด็กๆครับ ตรงนี้เรามาดูกันก่อนว่าโค้ดจะถูกหรือไม่ จะถูกหรือผิด เพราะว่ามันทำซ้ำ5ครั้ง เป็นโค้ดที่มาสเตอร์แม็กไม่ได้แก้ไขตัวเลข 1 2 3 4 อ้าว เกิดอะไรขึ้นมาสเตอร์แม็กเขียนตัวเลขตรงนี้ไปนั่นเอง มันเกิน มันจึงวิ่งชนกำแพง เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้มาสเตอร์แม็กบอกแล้วว่ามันสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ปรับตัวเลขเป็น 4 ครั้ง โอเค เริ่มอีกครั้ง ได้ผลลัพธ์จริงไหม 1 2 3 4 และเลี้ยวซ้ายขึ้นไป 1 2 3 4 และ 5 ต่อมาลูก ในด่านที่ 8 เราสำเร็จและด่านที่ 9 เด็กๆครับ บล็อกตัวนี้สีน้ำตาลหรือสีเทาๆเนี่ยนะลูก ออกมาแล้วนะครับ เป็นบล็อกอะไรไม่รู้ มันทำไมมาอยู่ตรงนี้ มันลบ อ้าว ลบไม่ได้ เป็นบล็อกที่ไม่สามารถลบได้นะครับ แล้วมันต่างยังไงกับบล็อกตัวนี้ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่เป็นชุดคำสั่งที่เราต้องใช้ ในเมื่อไม่ต่างกันแล้วให้มาทำไม มันจะเป็นลักษณะของคำสั่งซ้อนคำสั่งที่เป็นการทำซ้ำลูก ต่างกันยังไง เหมือนกันยังไง เด็กๆ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีบล็อกสีเทาสีน้ำตาลตรงนี้นะลูก เราลองดูก่อนซิว่าเราจะเขียนโค้ดอย่างไรให้นก Angry Bird ไปหาหมูสีเขียวได้นะครับ ปกติเราก็จะใช้วิธีการเดินตรงไปข้างหน้า กี่ครั้ง 1 2 2 ครั้ง ปรับตัวเลขเป็นเลข 2 ปรับตัวเลขเป็นเลข 2 แล้วเดินตรงไปข้างหน้าใช่ไหมลูก แล้วเราก็จะทำการเลี้ยวขวา 1 ครั้ง และเดินตรงไปข้างหน้าอีกกี่ครั้งเอ่ย อีก 2 ครั้ง เพื่อที่จะทำการเลี้ยวขวาตรงมุมล่างสุด เลี้ยวขวาตรงมุมล่างสุด และเดินตรงไปหาหมูอีก 2 ครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้คือโค้ดของการเขียนที่ถ้ามันเป็นการเขียนโค้ดปกติมันก็จะยาวแบบนี้ใช่ไหมครับ เด็กๆครับสังเกตดูให้ดีโค้ดชุดที่ 1 โค้ดชุดที่ 2 และโค้ดชุดที่ 3 ลักษณะคล้ายกันไหมครับ ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 เหมือนกันเลย ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 แต่ว่าชุดที่ 3 มันครบแล้ว มันจึงไม่หันไปทางไหนมันถึงหมูแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อ 3 ชุดนี้มันเหมือนกัน เราจึงใช้ชุดคำสั่งทำซ้ำอีกตัวหนึ่งเข้ามา แล้วบอกให้มันทำซ้ำ3ครั้ง โค้ดจบแค่ตรงนี้เราลบที่เหลือทิ้งได้เลยนะครับ นี่คือโอเคนะครับ ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้มิสเฉลียวโทรเข้ามาจึงทำให้การบันทึกหน้าจอของครูนั้นหลุดไปนะครับในเมื่อเราเขียนโค้ดคำสั่งซ้อนคำสั่งได้เสร็จแล้ว เรามาเทสดูซิว่าคำตอบของเราถูกต้อง 1 2 ทำซ้ำหันขวาเดินตรง เริ่มใหม่ 1 2 และเดินไปหาหมู ต่อไปคลิปต่อไปด่านที่ 10 ด่านสุดท้าย เด็กๆเห็นไหมครับ บางคนมองเผินๆอาจจะคิดว่าคำสั่งตรงนี้ เป็นคำสั่งเหมือนกับตัวคำสั่งทำซ้ำเมื่อกี้นะครับ แต่ตรงนี้ต่างกันลูก ต่างกันอย่างไร เด็กๆดูให้ดี มันไม่ได้มีช่องให้เราใส่ตัวเลขได้แล้ว แต่มันจะเขียนว่า repeat until หรือว่าทำซ้ำจนกว่าจะ แล้วเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อก repeat until หรือว่าบางคนเรียกสั้นๆว่า until ทำหมายความว่าไงทำซ้ำไปเรื่อยจนกว่ามันจะบรรลุเป้าหมายนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เขาต้องการให้หมูไปหา Angry Bird มันก็แค่วิ่งตรงใช่ไหมครับ วิ่งตรงไปให้มันถ้าเราเขียนโค้ดแบบนี้มันก็คือการตรงไปข้างหน้าจนกว่าจะเจอหมูสีเขียวนั่นเอง ปกติเราจะใส่ตัวเลขกี่ครั้งกี่ครั้ง อันนี้เราไม่ต้องคิดตัวเลขแล้วนะครับ มันจะสามารถทำงานได้ด้วยตัวของมันเองจนกว่ามันจะบรรลุเป้าหมาย และตอนนี้นะครับ ตอนนี้ Master Max จะหยุดแค่ตรงนี้ เพราะว่ามาถึงด่านที่ 10 แล้ว ด่านที่ 11 จนถึงด่านที่ 20 ในบทที่ 2 ที่ชื่อว่าเขาวงกต 11 ถึง 20 นักเรียนจะต้องไปทำเองนะครับ บทที่ 3 บทที่ 4 นักเรียนข้ามไปได้เลย ไม่ต้องทำ เพราะกิจกรรม Unplug ตรงนี้เป็นลักษณะของวิดีโอ ในบทที่ 5 บทที่ 5 ด่านที่ 1 ถึงด่านที่ 10 นักเรียนทำจนครบนะครับ การบ้านของนักเรียนภารกิจของนักเรียนที่จะต้องทำในหัวข้อของ coding วันนี้คือทำบทที่ 2 ที่ชื่อว่าเขาวงกตด่านที่ 11 ถึง 20 และบทที่ 5 ด่านที่ 1 ถึงด่านที่ 10 ลิงก์ที่จะเข้าทำงานตรงนี้ เดี๋ยว Master Max จะเอาวางไปให้ในกลุ่มไลน์ห้องเรียน การส่งงานเด็กๆถ่ายรูปคู่กับการทำงานในถึงด่านสุดท้ายหรือว่าด่านของแต่ละภารกิจมาเพื่อที่จะส่งงานในอัลบั้มไลน์ห้องเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเด็กๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าหรือว่าในการเรียนการสอนในห้องเรียน Zoom นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ